สวัสดีครับ เปิดไพ่ดูดวงกับ Ton Gomoot ขอต้อนรับผู้ติดตามและผู้รับชมทุกท่านเลยนะครับ ทั้งผู้รับชมที่ support ต้นเสมอมา แล้วก็ผู้รับชมที่เข้ามาใหม่ คลิปนี้เปิดไพ่ดูดวงกันในหัวข้อ คนที่ยุแยงบ่อนทำลายคุณ จะต้องพบเจอกับอะไร เรามาดูก่อนว่า คุณน่ะ ถูกแอบยุแยงบ่อนทำลาย เกี่ยวกับอะไรบ้าง คุณน่ะมันเด่นเกินไป เขาก็ไปยุแยงคุณในทางแปลกๆ ไปพูดถึงคุณในเรื่องแปลกๆ เอาความโดดเด่นของคุณนี่แหละ ไปเป่าประกาศ ไปพูดว่า เออ มัน มันแปลกมากกว่า มันแปลกอย่างนั้น มันแปลกอย่างนี้ มันไม่เหมือนคนทั่วไป ทำให้คุณถูกมองไม่ดี ทำให้คุณถูกมองลบ ทำให้คุณถูกตั้งแง่โอ้ อันนี้ยุแยงบ่อนทำลายคุณให้คุณแตกคอกันกับพันธมิตร แตกคอกันกับคนรอบข้างนะครับ ให้คุณแตกหักแตกคอกับคนรอบข้างแบบกระทันหันเลยนะครับ คุณกับพันธมิตรของคุณ คุณกับคนรอบข้างก็อยู่กันดีๆนะครับ แต่ก็ต้องทะเลาะกัน แต่ก็ต้องหมางใจกันผิดใจกัน เพราะคำพูดยุแยงของคนเหล่านี้นะครับ เพราะการยุแยง เพราะการบ่อนทำลายของคนเหล่านี้ อย่าว่าแต่พูดเลยมากกว่าพูดพวกเขาก็ทำได้ ขอให้คุณแตกความสามัคคีกันกับคนของคุณนะครับ ขอให้คนแตกความสามัคคีกับทีมของคุณนะ พวกเขาเนี่ยพยายามยุแยงบ่อนทำลายคุณให้คุณเหลือแค่ตัวคนเดียว ให้คุณไม่มีสังคม ให้คุณต้องไปอยู่อย่างโดดเดี่ยวเลยอ่ะ เขาอยากให้คุณโดดเดี่ยว ไม่อยากให้มีสังคมนะครับ ไม่อยากให้ มีคนหวังดีกับคุณ ไม่อยากให้มีคน ช่วยคุณ ไม่อยากให้หัวหน้า ไม่อยากให้ผู้นำนะช่วยคุณเอ็นดูคุณ อยากให้คุณแตกความสามัคคีกับ เพื่อนฝูง รวมถึงหัวหน้าด้วยนะครับ ไม่อยากให้หัวหน้า ไม่อยากให้บอสเอ็นดูคุณนะครับ โอ้โห อืม อยากให้คุณดวงตกไปเลยอะ อยากให้คุณกลายเป็นขาลงไปเลย จากที่เด่นๆอยู่อย่างเงี้ย อยากให้คุณอะ พลิกผันกลายเป็นขาลงไปเลย โชคร้ายเกิดขึ้นกับคุณไปเลย ยิ่งเห็นคุณอับโชค โชคร้ายตกต่ำได้ยิ่งดีนะครับ อยากให้คุณป่วย หรือ หนักๆเลยเนี่ย อยากเห็นคุณ โอ้ ต้อง ต้องบอกว่า หลังจากนี้ใช้วิจารณญาณนะครับ กรณีนี้มีเรื่องเกี่ยวกับ คุณไสยมนต์ดำ เกี่ยวกับเรื่องวิชาอาคมในการกระทำยำยีด้วยวิธีเหนือธรรมชาติด้วยนะครับ อยากให้คุณแบบป่วย อยากให้คุณแบบไม่ดีทุกเรื่องเลยนะครับ อ่ะ ลำดับตั้งแต่ข้อเท้า ข้อกระดูกข้อเข่านะครับ ช่องท้องกลางตัว ปวดหัว อาการเหล่านี้ นะครับ แนวๆนี้เลย อันนี้ ใช้วิจารณญาณอย่างสูงนะครับ จะบอกว่าไม่มีก็ไม่ใช่นะ ทุกวันนี้ยังมีให้เห็นจริงไหม ทีเนี้ย ต้นเปิดครบ เปิดครบห้าแล้วแหละ เปิดครบห้าแล้ว สรุปให้อีกทีคือ ไม่อยาก เห็นคุณโดดเด่นน่ะ เลยเอาความโดดเด่นของคุณเนี่ย ไปเป่าประกาศไปยุแยง ไปบ่อนทำลายว่าคุณเนี่ยมันแปลก เอาความเด่นของคุณนี่แหละ แต่ไปพูดในทางที่มันแปลกอะ ทำให้ถูกมองไม่ดีนะครับ ทำให้ ไปบ่อนทำลายคุณน่ะ โดยการทำให้คุณแตกความสามัคคีกับ พันธมิตร กับกัลยาณมิตร กับพรรคพวกของคุณ เอาไปบ่อนทำลายคุณเอาไปยุแยงคุณอยากให้คุณอยู่คนเดียวเหลือแค่ตัวคนเดียวอยากให้คุณโดดเดี่ยว ไม่อยากเห็นคุณได้รับการเมตตาเอ็นดูจากบอสจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ แล้วก็ อยากเห็นคุณน่ะตกต่ำไปเลยนะครับ อยากเห็นคุณป่วยอยากเห็นคุณแย่ไปเลยนะครับ อยากให้ชีวิตคุณแย่ไปเลย หนักๆนี่มี มีเรื่องของคุณไสยมนต์ดำมีเรื่องของการกระทำยำยีด้วยวิธีเหนือธรรมชาติด้วยนะครับ เฮ้ย ทำกันขนาดนี้นะครับ มาเรามาดูกันว่า บุคคลเหล่านี้มันจะต้องได้เจออะไรนะครับ ทำยังไงได้อย่างนั้น ทำอะไรไว้ เดี๋ยวโดนนะครับ ทำอะไรไว้เดี๋ยวจะได้โดนเช็คบิลโดนคิดบัญชีนะ ทุกสิ่งทุกอย่าง ถูกบันทึกไว้หมดแล้วนะครับ ต่อให้ ในทางกายภาพไม่มีใครจับได้แต่ ในทางของเวรกรรมนั้น ได้บันทึกทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาได้ ยุแยงผู้คน ที่เขาได้บ่อนทำลายคุณ ไว้เรียบร้อยแล้ว รับรองว่า เมื่อ เวรกรรมนั้นได้ทำงานนะครับ สิ่งที่เขาจะต้องได้รับสิ่งที่เขาจะต้องได้เจอ ไม่เบา ไปกว่าที่เขาได้ทำไว้กับคุณ ไม่เบา ไปกว่าที่เขาทำให้คุณนั้นต้อง เจ็บช้ำและกำใจนะครับ ทีนี้ จริงๆนะ ใบนี้ขึ้นมาเนี่ย มันเหลือแหล่แล้วนะ สำหรับสิ่งที่เขาทำกับคุณเหล่านี้ แค่ใบท่านพระยมขึ้นมาพิพากษาขึ้นมาเนี่ย ถือว่าเหลือแหล่แล้วนะครับ แต่ทั้งนี้ อยากเปิดเพิ่มนะครับให้ครบ ห้าใบเท่ากัน ดูซิ อย่างน้อยจะเจอเรื่องอะไรบ้าง อย่างน้อย เขาจะต้องได้เจออะไรบ้าง รู้แล้วแหละว่า ทำเท่าไหร่ต้องรับผิดชอบ ไม่น้อยไปกว่านั้นนะทีนี้ อยากเปิดเพิ่มมาเนาะว่าอย่างน้อยมีเรื่องอะไรบ้างเนาะ เดี๋ยวจะได้เจอเรื่องหนัก เดี๋ยวจะใช้ชีวิตอย่างหนักหนา ลำบาก แล้วถ้าเกิดว่าเขา อยู่ในช่วงที่ลำบากอยู่แล้ว เดี๋ยวจะได้ เจอเหตุการณ์ที่ ซ้ำเติมให้เขาลำบากหนักไปกว่าเดิม แล้วต้องทนลำบากอยู่อย่างเงี้ยนานด้วยนะ ต้องทนลำบากอยู่อย่างเงี้ย ต้องทนเท่านั้น ต้องทนให้มันลุล่วงไปเท่านั้น เพราะว่ามันเป็นวิบากกรรมของเขานะครับ ถ้าตอนนี้เขาไม่ได้ดีเลย ถ้าตอนนี้เขาลำบากอยู่แล้วนะ เดี๋ยวได้ลำบากกว่าเดิมนะครับ สิ่งที่เป็นความลับ ที่เขาพยายามบิดเบือนข้อเท็จจริง หรือสิ่งต่างๆที่เป็นความลับในด้านไม่ดีของเขา ที่เขาเก็บไว้ที่เขาพยายามเฟก ว่าเป็นอีกแบบนึง แต่จริงๆแล้วซ่อนสิ่งที่ ไม่อยากให้ใครรับรู้ไว้นะ ที่เขาซ่อนเก็บไว้นะ จะถูกเปิดเผย ถ้าเป็นสิ่งที่ดีจะกลัวอะไร แต่ถ้าสิ่งแย่ๆมุมแย่ๆของเขาอะ พฤติกรรมแย่ๆของเขาเนี่ย ที่เขาพยายามจะซ่อนไว้ไม่ให้ใครรู้ เดี๋ยวจะถูกเปิดเผยออกไป ปิดยังไงปิดไม่มิด ลำบาก <laughs> มันยิ่งกว่าคำว่าลำบากอีก มันทุกข์ทรมาน นี่มันคือความทุกข์ทรมานที่เขาจะต้องเจอแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้เลย ลำบากทั้งกาย ลำบากทั้งใจนะครับ ใช้คำว่าทุกข์ทรมานเลยนะ มันเกินคำว่าทุกข์ระทมอ่ะ มันเกินคำว่าลำบาก มันคือคำว่าทรมาน เขาจะได้รับกับความทรมาน ทั้งกายใจนะครับ ไม่มีอะไรดีเลยนะ ดีไม่ดี อาจจะ แย่ กว่าตาย <laughs> ซะอีก ตายไปซะก็ยังดีกว่า แต่ ไม่ตาย แต่ต้องมาเจอเรื่องที่มันแย่กว่าการตายนะครับ พยายามจะขอความช่วยเหลือ พยายามจะขอ ให้อะไรก็ได้ช่วยปราณีเขาหน่อย ไม่มีนะครับ เพราะว่าตอนที่ เขาทำนั้น เขาก็ไม่เคยปราณี คุณเหมือนกัน นะครับ ถามว่าคุณไปทำอะไรให้เขาหรือเปล่า ทำไมต้องมาทำกันขนาดนี้ ปราณีไม่ได้เหรอ ก็ไม่ เขาไม่เคยปราณี จากหน้าไพ่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดจากความหมั่นไส้เพราะว่าคุณโดดเด่นเฉยๆแค่นั้นเลย ไม่ได้ทำอะไรเลยคุณก็โดดเด่นของคุณอะถามว่าคุณโดดเด่นคุณทำอะไรแล้วมันออกมาดี มันคือความผิดของคุณเหรอ ไม่มันก็สิ่งที่มันควรชื่นชมควรยกย่องควรยินดีด้วยกันด้วยซ้ำนะครับแต่เขาดันหมั่นไส้คุณไงแต่เขาดันมายุแยงมาบ่อนทำลายคุณลับหลังไง รับไม่ได้ไง แล้วมาทำลายคุณลับหลังมาบ่อนทำลายคุณอย่างเงี้ยมายุแยงคนอื่นเกี่ยวกับเรื่องคุณแบบเนี้ยให้คุณเป็นอย่างเนี้ย รับสภาพเอาเองแล้วกัน ถ้ายังมีความเป็นคนอยู่มันก็ควรจะปราณีใช่ไหมแต่เขาไม่เคยปราณีเลยนะ ทำได้ถึงขนาดกระทำยำยีกันด้วยวิธีเหนือธรรมชาติเนี่ย จิตใจมันทำจิตใจเนี่ยมันหนักแล้วนะครับจิตใจของเขามันหนักแล้ว การที่เขาจะต้องมาทุกข์ทรมาน แบบไม่มีใครปราณีเขาไม่มีอะไรปราณีเขาเนี่ย ช่วยไม่ได้นะครับทำไว้เองนะครับ โดนหมายหัว โดนเพ่งเล็ง เมื่อความลับของเขาถูกเปิดเผยออกไปอะเนาะความลับในด้านที่ไม่ดีของเขาถูกเปิดเผยออกไปอะเนาะเขาก็จะโดนเพ่งเล็งโดน หมายหัวโดนเล็งและโดนเล็งตัวไปแล้วโดนหมายหัวไปแล้วเนี่ย นี่แหละ คืออย่างน้อยที่เขาจะต้องได้รับนะครับ แต่ถามว่าหลักๆคืออะไรทำอะไรไว้รับอย่างนั้นเลยนะ ไม่น้อยไปกว่าที่เคยทำไว้ไม่น้อยไปกว่าที่เคยก่อไว้นะครับ อย่างน้อยคือต้องลำบาก ถ้าลำบากอยู่แล้วจะโดนซ้ำเติมให้ลำบาก หนักกว่าเดิมอีก มุมแย่ๆมุมไม่ดีที่ถูกปิดบังไว้ จะโดนเปิดเผยออกมา จะต้องทุกข์ทรมานทั้งกายใจ ไต่ระดับเกินกว่าคำว่าลำบากเกินกว่าคำว่าทุกข์ระทม ไปถึงคำว่าทุกข์ทรมาน ทั้งกายใจและไม่มีความปราณีให้เขาเช่นเดียวกันกับที่เขา ไม่เคยปราณีคุณ เหตุเพราะว่าแค่เห็นคุณได้ดีไม่ได้ และเขาก็จะโดนหมายหัว โดนเพ่งเล็งนะครับ โดนเล็งไว้โดนหมายหัวไว้ เนี่ย ดูไว้นะครับ ดูไว้แล้วก็ อย่าไปทำอย่างที่เขาทำกับคุณนะครับ อย่าแม้แต่จะคิดเนาะ เห็นไหมเนี่ย สิ่งที่เขาจะได้รับเนี่ย ไม่รอดเลยนะ ไม่มีอะไรดีเลยนะครับ เห็นคนได้ดี เห็นคนโดดเด่นก็ยินดีกับเขานะครับ อย่าไปหาทำเรื่องแบบนี้ อย่าทำแบบที่เขาทำกับคุณนี้นะ มา ขอคำแนะนำหรือคำอวยพร ให้กับคุณท่านผู้ชมคลิปนี้ อยากได้อะไร ก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำชู ขอให้ทำตัวดีๆเข้าหาผู้ใหญ่ แล้วก็รู้จักบุญคุณ รู้จักเคารพผู้ใหญ่ นับถืออาวุโส เคารพอาวุโสนั่นแหละดีแล้ว นอบน้อมผู้อาวุโสเนี่ยดีแล้ว ถ้ารู้ว่าผู้อาวุโสคนนี้ไม่เข้าท่าก็แค่เฟดตัวออกมาเลิกคบแค่นั้นนะครับ การเคารพผู้อาวุโสมันดีเสมอนั่นแหละครับ การให้เกียรติผู้อาวุโสมันดีเสมอนั่นแหละครับ ถ้ามันจะไม่ดีมันก็แค่เราไปให้เกียรติผู้อาวุโสผิดคนแค่นั้นแหละ มันไม่มีอะไรเลยนะครับ มันไม่เป็นไรหรอกนะ มันดีกว่าคุณนั่นแหละ แล้วเนี่ยไพ่ที่คุณได้เนี่ย ผู้ใหญ่จะให้การอุปถัมภ์ค้ำชูนะครับ ทั้งนี้คุณต้องรู้จักสำนึกรู้คุณแล้วก็เคารพผู้อาวุโสอย่างบริสุทธิ์ใจนะครับ พูดถึงเรื่องการบนบาน พูดถึงเรื่องการขอพร วัดที่มีต้นตะเคียน วัดที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นผู้หญิงนะครับ สถานที่ที่มีต้นตะเคียน <laughs> สถานที่ที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นผู้หญิงเนาะ ตามนี้เลยนะ ไม่อยากให้บนเลยอะ อยากให้ไปสักการะขอพรนะครับ ไม่อยากให้ติดสินบนเลย เพราะว่าคนส่วนใหญ่เวลาได้ ถ้านานๆ ถ้าผ่านไปนานแล้ว ผ่านไปนานมากๆแล้ว จนลืมอ่ะ แล้วเพิ่งได้อ่ะ แล้วลืมไปแก้บนขึ้นมา เป็นปัญหานะครับ เพราะฉะนั้นต้องอยากให้แบบว่าไปสักการะ แล้วขอพร ด้วยความบริสุทธิ์ใจ ด้วยใจเคารพนับถือจริงๆนะครับ แค่นั้นนะ ไม่อยากให้บนบานศาลกล่าวเลย เพราะว่า ก็อย่างที่เห็นน่ะ หลายๆคนพอสมหวังแล้วก็คิดว่า คงไม่ใช่อ่ะ คงไม่ใช่เพราะที่บนไว้เพราะว่ามันนานแล้ว หรือ ขี้เกียจ ก็หาข้ออ้างสารพัดมาเพื่อที่จะไม่แก้บนแล้วก็มีอันต้องเป็นไปนะครับอย่าไปหาล้อเล่นนะครับ ต้นถึงแนะนำว่า ไหว้ขอพรดีกว่า ไหว้สักการะด้วยใจบริสุทธิ์แล้วก็ขอพรนะครับแล้วถ้าเกิดว่าสำเร็จขึ้นมาจริงๆก็ถ้าคุณ ยัง มีความ เคารพนับถือเนาะถ้าคุณยังนึกถึงเขาคุณก็แค่แวะไปสักการะ อีกครั้งแล้วก็บอกว่า ขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณนะคะที่ให้กำลังใจ แนวๆเนี้ย ขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณนะครับที่เป็นกำลังใจให้ ตอนนี้ ข้าพเจ้าได้ดำเนินการเรื่องนี้จนสำเร็จลุล่วงแล้วนะครับ แนวนี้เลยนะ อย่างนี้เลย ที่ต้นแนะนำ เพราะว่าการบนบานศาลกล่าวมันมีการต้องแลกเปลี่ยนไง เราไม่รู้หรอกว่าใจเราอะเวลามันได้ของสิ่งที่ต้องการแล้วมันจะ เหลี่ยมจัดมันจะโลภมันจะหาข้ออ้างแค่ไหน มันไม่เข้าใครออกใครอะเรื่องแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นขอพรดีๆด้วยใจสักการะบริสุทธิ์ดีกว่านะครับ ใบเดียวเหลือแหล่นะครับใบเดียวเหลือแหล่เลยนะไม่ต้องได้เปิดเพิ่มแล้วนะครับเดี๋ยว ผู้ใหญ่จะให้การอุปถัมภ์ค้ำชูนะครับ ให้ทุกอย่างมันเป็นไปได้ด้วยดีนะครับทั้งนี้ก็ เคารพอาวุโส นะครับด้วยความบริสุทธิ์ใจนะครับเคารพอาวุโสเขาไว้นะครับสำนึกรู้คุณกับสิ่งที่ผู้หลักผู้ใหญ่เขาช่วยเขาไว้นะ อย่างนี้เลยนะครับ มาจนถึงตรงนี้นะครับต้นก็ต้องกราบขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยนะที่สละเวลามารับชมผลงานของต้นนะครับ กราบขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยสำหรับการรับชมโฆษณาและการกด Super Thanks ให้ต้นนะครับ อย่าให้ลำบากตัวเองนะครับแค่แวะเข้ามาชมผลงานนี่ก็ขอบพระคุณอย่างยิ่งแล้วครับ ที่ขาดไม่ได้เลยทุกคอมเมนต์ที่ให้กำลังใจต้น ทุกคอมเมนต์ที่มาแชร์เรื่องราวประสบการณ์ชีวิต ของทุกท่านให้เป็นวิทยาทาน มีคุณค่าที่สุดเลยนะครับ ขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยครับแล้วพบกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ